สวัสดีวันจันทร์ที่ 21 เนาะวันนี้ช่างชาติก็ตื่นประมาณ6 โมงอ่ะนะ ลูกค้ามาตามไปดูรถ <laughs> บอกอะไรดังแก๊ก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 บอกไปดูนะไปดูกลับมาก็เดี๋ยวลุยเจ้า <coughs> นี่เลยนะ L4708 เนาะที่ว่าน้ำมันไหลเนี่ยนะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันไหลเกิดจากอะไรแล้วแก้ยังไงถึงหายนะ มาติดตามเดี๋ยวช่างชาติหาเครื่องมือถอดก่อน ตอนนี้ช่างชาติทำการแกะออกมาแล้วเนาะเดี๋ยวมาดูว่ามันรั่วตรงไหนเนาะ แต่ <coughs> เห็นแล้วเนี่ยตรงเนี้ย เหมือนคันนั้นเลยคันที่ช่างเปลี่ยนไปนะตัวเนี้ยช่างเปลี่ยนไปหายเลยเนี่ยเห็นไหมหยดเนี่ยน้ำมันหยดเนี่ย เนี่ย ชาติว่าเปลี่ยนตัวนี้อีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเป่าดูก่อนเนอะถ้าเราจะรู้ได้ไงเนี่ยก็เป่าทำความสะอาดก่อนนะอย่างเงี้ย เป่าดูก่อนนะเดี๋ยวชาติเป่าก่อนนะเดี๋ยวเป่าเราเสียงจะดังนะเดี๋ยวเราเป่าให้ทำความสะอาด หลังจากนั้นสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ถ้าออกเขาจะออกให้เราเห็นจุดไหนก็คือเห็นเลยนะมาติดตามตอนนี้ช่างชาติทำความสะอาดเนาะเนี่ยเอาลมเป่าเนาะเอาน้ำมันล้างช่างชาติใช้เบนซินนะตัวนี้บอกไว้ก่อนนะไม่งั้นเขาไม่สะอาดนะไม่แห้งนะ ถ้าเบนซินนะเขาจะคราบน้ำมันนะเขาจะสะอาดนะเอาน้ำมันสาดเข้าไปแล้วลมเป่าเนาะเนี่ยแห้งแล้วเห็นไหมเนี่ยแห้งแล้วแห้งนะ แต่ว่าเราจะมาดูว่าเขาออกทางไหนนะแต่ช่างชาติสันนิษฐานแล้วเหมือนเป็นกับคันนั้นแหละเนี่ยตอนนั้นช่างชาติคัน L3408 ชาติเปลี่ยนตัวนี้ไปหาย แต่อันนี้ยังไม่สรุปว่าเปลี่ยนนะเพราะว่าเนี่ยดูอะไรบางอย่างนะ เนี่ยหลวม เห็นไหม เขาไม่ได้ล็อกไงเนี่ย ถ้าล็อกอาจจะหายก็ได้แต่ช่างชาติขอหมุนกลับคืนก่อนนะเนี่ยปกติถ้าไล่ลมปั๊บเนี่ยพอไล่ลมอย่างเงี้ยเปิดแล้วตัดเครื่องทิ้งไว้ประมาณสัก10 ถึง 15 นาที10 นาทีก็ได้เบิ้ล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 หน่อยจะได้เร็วเนาะแล้วรอบหลังจากนั้นคือล็อก เนี่ยล็อกเนี่ย อึ๊บอย่างเงี้ยนะแต่นี่พอมาเจอปั๊บน้ำมันน่าจะออกทางนี้แหละนะแล้วก็ไหลแล้วก็กระเด็นไปทั่วเลยเพราะลมเป่ามากอะไรมากเขาก็จ่ายฟุ้งไปหมดเลยเห็นไหม ช่างชาติก็เล็งจุดเลยเนาะ จับดมดูแล้วคือเราเอามือจิ้มเนี่ยจิ้มอย่างเงี้ยแล้วมาดม โซล่า เราก็ไล่ระบบโซล่าไม่เกี่ยวกับไฮดรอลิกไม่เกี่ยวกับน้ำมันเครื่องไฮดรอลิกคือตัวนี้นะเนี่ยปั๊มไฮนะน้ำมันเครื่องก็คือแถวเนี้ยอันนี้ไม่เกี่ยวคือเราดมแล้วคือเป็นน้ำมันโซล่าเพราะโซล่าคือดีเซลนะ ไล่ระบบเลย เนี่ย เขาออกจากกองตัวนี้เปิดกองตัวนี้ผ่านกองนี้แล้วเขาจะเข้ามานี่วนเข้านี่เนาะ วนเข้านี่คือผ่านปั๊ม AC ตัวเนี้ยปั๊มกระทุ้งเขาจะมีลูกกระทุ้งอยู่เนี่ยเขากระทุ้งเวลาปั๊มทำงานกระทุ้งเนี่ยกระทุ้งให้ปั๊มมันเกิดแรงดันสูงแล้วก็ป้อนน้ำมันให้เร็วที่สุดนะ เจ้าเครื่องรอบจัดแล้วน้ำมันเข้ามาไม่ทันนะเครื่องก็จะวูบระบบเขาก็ทำงานแบบนี้ เราก็จะมาดูปั๊มดีเซลนะดีเซลนะปั๊ม AC นะเขาจะจ่ายดีเซลขึ้นมา เดี๋ยวเรามาติดเครื่องกันแล้วติดเครื่องสักพักถ้าเขาหยดออกทางนี้ใช่เลยแต่ถ้าเขาไม่หยดตอนนี้ถ้าไม่สตาร์ทเครื่องเขาไม่ปั๊มนะเขาไม่แยกนะเขาแยกอะแยกแยก นะพอติดเครื่องระบบเขาจะแยกเองแล้วเรามาดูว่ามันจะออกทางไหนมาติดตามไปดูพร้อมๆกันเนี่ยตอนนี้ช่างชาติก็เนี่ยเห็นไหม เนี่ยสตาร์ทปุ๊บออกปั๊บเลยนะเนี่ย FC ชี้ดูตรงมือเห็นไหมเนี่ย สตาร์ทปุ๊บออกปั๊บเลยเนี่ยใช่เลยตัวนี้แหละ เนี่ยเขาจะหยดมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย หลังจากหยดเรื่อยๆปั๊บเราก็ไม่รู้หรอกว่ามาจากไหนเจ้าของคงไม่รู้อ่ะแต่ช่างรู้ เพราะว่าเคยเปลี่ยนไอ้ตัวนั้นไปแล้วไงเนี่ย เห็นเขาหยดไหม แล้วทีนี้ทำไงอ่ะเดี๋ยวจะถามเจ้าของจะเปลี่ยนหรือว่าช่างชาติก็จะทำการซ่อมให้เขาดูก่อน ก็เขาจะมีโอลิงอยู่ข้างในเดี๋ยวช่างชาติถอดดูก่อนว่าพอจะแก้ไขอะไรได้บ้างหรือจะใช้เทปพันเกลียวไม่ใช่ใช่พันเกลียว หรือจะเปลี่ยนเลยถ้าเปลี่ยนเลย300กว่าบาทเนี่ยเขาจะหยดเรื่อย เวลาเราทำงานอ่ะเขาจะหยดเรื่อยนะเขาหยดเรื่อยแล้วก็ช่างชาติก็จะดูเนี่ย เขาหยดมานี่แล้วเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวก็จะเช็คดูเนี่ยเขาเต้นเนี่ยเขาหลวมอ่ะ แต่ว่าทางชาติจะลองล็อกดูก่อนถ้าล็อกหายก็คือหายเพราะก็ไม่ได้ล็อกมานะถ้าล็อกก็คืออย่างเงี้ยหมุนล็อกเงี้ย เนี่ยพอเราไล่ลมเสร็จปั๊บเราก็ล็อกเนี่ย ถ้ามันไม่หยดก็หาย แต่ทางชาติจะลองล็อกดูนะถ้าล็อกดูหายก็คือโอเคตอนนี้ทางชาติทำการล็อกแล้วนะเนี่ยล็อกให้แน่นเลยเนี่ย นะ ถ้าหายคือไม่ออกก็คือโอเคไม่ต้องเปลี่ยนนะ แต่ถ้ามันยังมีหยดให้เราเห็นน่ะเนี่ย หยดแล้วเห็นไหมไม่หาย เนี่ยว่าจะลองดูสักหน่อยเดี๋ยวดูสักแป๊บแล้วกันเนอะถ้าหยดเขาจะหยดมาแถวนี้เต็มเลยนะมาเดี๋ยวค่อยดู โอเคตอนนี้ช่างชาติล็อกแล้วเห็นไหมเนี่ยล็อกแล้วยังไหลอยู่เลย <laughs> เอาเดี๋ยวช่างชาติก็จะมาถอดดูว่าจะพอแก้ไขอะไรได้นะหรือจะต้องเปลี่ยนนะ บางสิ่งบางอย่างนะเราต้องหาจุดให้เจออย่างนี้นะอันดับแรกก็ทำความสะอาดให้แล้วก็มาติดเครื่องอย่างนี้แหละนะ พอช่างชาติสันนิษฐานว่าเป็นตัวเนี้ยเหมือนกับตัวนั้นเลยนะ เนี่ยเขาหยดอย่างเงี้ยแล้วเวลาเราขับไปทั้งวันอ่ะเขาออกทั้งวัน มาเดี๋ยวติดตามตอนนี้ช่างชาติทำการถอดมาแล้วเนี่ยเห็นไหม แล้วทีนี้จะมาคิดดูว่าจะเปลี่ยนให้เขาเลยหรือว่าจะแก้ปัญหาด้วยการเปลี่ยนโอลิงแต่เปลี่ยนโอลิงเปลี่ยนไม่ได้หรอกช่างชาติแกะมาดูแล้ว แต่ถ้าเอาเทปพันเกลียวได้ แต่ว่า เปลี่ยนให้เขาดีกว่าจบเนาะ เพราะว่าถ้าเทปพันเกลียวไปนะเวลาเขาคายอ่ะคายไล่ลมอ่ะนะมันจะมีปัญหา เนี่ยทางชาติจะถอดให้ดูนะถอดให้ดูคือเดี๋ยวมือเดียวด้วยทำไงเนี่ย อ่ะมือเดียวจะทำให้ดูแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเนี่ย เห็นไหมเขาจะมีโอลิงเล็กๆอยู่ข้างในเนี่ย นะถ้าใครดูให้ดีนะ ดู กล้องโฟกัสเปล่าไม่โฟกัสเลยเนี่ยจะมีโอลิงอยู่ตรงเนี้ยเห็นไหม โอลิงตัวนี้แหละ เขาไม่สามารถปิดน้ำมันเป็นตัวไล่อากาศนะ เนี่ย ตัวนี้เขาก็ไม่มีปัญหาหรอกเขาจะมีไอ้แหลมๆเนี่ยเป็น taper เนี่ยเขาไปอุดน้ำมันนะไปอุดน้ำมันไม่ให้น้ำมันเดินนะแต่ว่า ตอนไหลกลับอ่ะเนี่ยเขาเรียกไหลกลับนะไหลกลับคือไล่ลมอะไรนะแต่ O-ring ตัวนี้ไม่สามารถเอาอยู่ แต่ทางชาติคิดว่าเดี๋ยวเอาเทปพันเกลียวเนี่ยพันตรงนี้นะถ้าพันตรงนี้เขาแก้ปัญหาได้ แต่ว่าช่างชาติก็ต้องปรึกษาเจ้าของรถก่อน เปลี่ยนเลยไหมถ้าเปลี่ยนแล้วช่างชาติก็ต้องวิ่งซื้ออะไรน่าจะเป็นพรุ่งนี้ แต่ช่างชาติขอสรุปคลิปก่อนเนอะเดี๋ยวจะยาวเนอะสรุปคลิปว่าคือ จะเปลี่ยน หรือว่าจะเอาเทปพันเกลียว แต่ถ้าช่างทำงานนะเขาเปลี่ยนแล้วจบนะ ไอ้คัน L3408 ช่างชาติก็เปลี่ยนเลยนะจบเลยแห้งเลยนะ แล้วโอกาสข้างหน้าน่ะเขาก็ต้องมีการไล่ลมนะ แต่ถ้าเราเอาเทปพันเกลียวไปจุกนะมันก็อยู่แต่ถ้าไล่ลมอยู่อ่ะไล่ลมไปไล่ลมมาเดี๋ยวมันก็รั่วอีกนะ สรุปแล้วช่างชาติว่าตัวนี้เสียแล้วกันเนาะโอเค ก็ประมาณ300กว่าบาทช่างชาติเคยเปลี่ยนเนาะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะเหมือนเดิม ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่างชาตินะ ก็เหมือนเดิมแหละกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามแล้วกด Subscribe อะไรช่างชาติก็ไม่เข้าใจหรอกเนาะ เพราะว่าคนจะได้รู้จักช่างชาติเยอะช่างชาติจะมีอะไรทำหลายๆอย่างยังไม่หมดนะอย่าคิดว่าช่างชาติหมดของก็ยัง เดี๋ยวช่างชาติจะปล่อยของออกมาเรื่อยๆนะ อันนี้เนี่ยเห็นไหมของอะไรเนี่ย เตรียมทำกับข้าวอีกแล้วช่างชาติบางทีก็ทำกับข้าวกินนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยสมุนไพรช่างชาติชอบกินทั้งนั้นแหละ <laughs> นี่กระเทียมเห็นไหม เดี๋ยวก็ปล่อยของกินของก็ปล่อยของแหละเดี๋ยวช่างชาติจะทำอะไรเยอะช่างชาติทำได้หลายอย่างไง นะใครอยากดูอะไรก็บอกมาเดี๋ยวช่างชาติจะทำให้ดู ซ่อมอะไรล่ะยกเว้นระบบไฟฟ้าช่างชาติซ่อมไม่เป็น นะ ก็เครื่องยนต์เครื่องอะไรเนี่ยนะรถไถมอเตอร์ไซค์เครื่องตัดหญ้าเครื่องพ่นยาเครื่องหว่านปุ๋ยเนี่ยนะเลื่อยโซ่อะไรเนี่ยนะ ก็บอกมาเดี๋ยวช่างชาติทำให้ดู ขอบคุณครับพี่น้อง